ข้ากลัวอยู่สักหน่อย
ท่านกลัวอะไร
ท่านแม่เกิดเหตุกระทันหันหมดสติไม่ฟื้นซูจืออิงคิดทำร้ายข้าข่าวคราวไม่แน่ชัด ลู่เผิงเดินบนถนนอยู่ดีๆก็ถูกคนปาดคอ ลินทียิ่งไม่ต้องพูดถึง ช่วงนี้เมืองฮวาหยวนไม่สงบ กองทหารรักษาเมืองก็อยู่ในมือชูชู ท่านก็อยู่กับข้าตลอด12ชั่วยามไม่ได้ ถ้าหากท่านไม่อยู่ใครจะปกป้องข้าล่ะ
อย่าคิดอะไรให้วุ่นวายอีกเลยเรื่องซูมู่เน่ะข้าส่งคนไปตรวจสอบแล้ว
ท่านมาจากเมืองสเวนฮู มีหน่วยองครักษ์ติดตามมาด้วยใช่ไหมท่านใช้พวกเขาส่งและสืบข่าวคราวเหรอ ไปจี
ฮะ
เจ้าป้องกันข้าขนาดนี้ไปทำไมข้าไม่ได้ขู่จะเอาองครักษ์หน่วยนี้จากท่านชายของผู้เจ้าสักหน่อย
ก็ไม่ใช่ไม่ให้ท่านนะเพียงแต่ว่า
เพียงแต่ยามนี้ ข้าไม่มีวรยุทธ์ติดตัว ไม่เช่นนั้นข้าก็คงไม่กลัวโจรร้ายพวกนี้หากพวกมันกล้ามาเดินตรงมาหาข้าข้าก็จะให้พวกมันนอนราบกลับไป เพียงแต่เสียดาย พิษจอกเดียวยามนั้นกลับพรากวรยุทธ์10 กว่าปีของข้าไป
ท่านชาย นี่เกรงว่าจะไม่เหมาะ
ป้ายคำสั่ง
นี่เป็น
นี่เป็นของยืนยันเพียงสิ่งเดียวที่โยกย้ายองครักษ์ข้าได้ พวกเขาจะปกป้องนายของป้ายคำสั่งด้วยชีวิต ยามนี้ มอบให้ท่านแล้ว
ให้ข้าจริงเหรอ ข้าจะเอาท่านก็ให้เลยเหรอ หน่วยองครักษ์นี้เป็นไพ่ตายใบเดียวของท่านในเมืองฮวาหยวนแล้วท่านมอบมันให้ข้า หากว่า ข้าไม่ควรฆ่าล่ะ
ท่านย่อมควรค่า เพียงแต่ข้ามอบทรัพย์สินและชีวิตตนเองให้ท่านแล้ว ยังไม่ได้ยินคำว่าท่านพี่เลยนะ
ท่านพี่
ฮะ เรียกข้าว่าอะไรนะ
อ๋อพอแล้วพวกเรารีบไปหาซูโม่เถอะข้าเป็นห่วงเขามากเลยนะ ขอเพียงให้หันซั่วหายไปจากโครงเรื่องอย่างหมดจด ฉันถึงจะรักษาชีวิตเขาเอาไว้ได้